หนึ่งในโครงการสำคัญที่ผลักดันผลการดำเนินงานของกลุ่มปตท.ปีนี้ คือแผนขับเคลื่อน Digital Transformation หรือ AXIS ที่ปตท.มองว่าเป็นแกนกลางของการสร้างศักยภาพแข่งขันยุคใหม่ โดยเน้น สาม มิติได้แก่ Business Technology People ดร.คงกระพันธ์ อินทรแจ้งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทปตท.จำกัดมหาชน เปิดเผยว่า ปตท.มุ่งนำ Digital Tools และ เอ ไอ มาใช้งานจริงในองค์กร พัฒนา Use Cases ที่สร้างผลลัพธ์ชัดเจน ในธุรกิจพลังงาน การผลิต การวางแผน และ Supply Chain ควบคู่กับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล เช่น ระบบคลาวด์และ Data Platform เพื่อรองรับการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในทุกระดับ พร้อมเร่ง Upskill Reskill บุคลากรทั้งองค์กร ส่วนผลประกอบการ เก้า เดือนแรกของปี มีกำไรสุทธิ หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสอง ล้านบาท แม้ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาน้ำมันโลกที่อ่อนตัว แต่ปตท.ยังสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท จากมาตรการเชิงรุก ทั้ง EBITDA Uplift การปรับพอร์ต และบริหารหนี้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมจ่ายเงินปันผลระหว่างกาล เก้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น
การดำเนินการเป็นไปได้ตามแผนนะครับในปีนี้เนี่ยเราผ่านไปเก้าเดือนนะครับเราก็ได้กระแสเงินสดกลับมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับแล้วก็มีกำไรเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าพัน ล้าน ตรงนี้เราก็จะทำต่อไปนะครับคือสร้างเอาเอาสินทรัพย์เหล่านี้นะฮะซึ่งอาจจะกระจายกระจายอยู่หลายที่เนี่ยมารวมกันนะครับสร้าง synergy สร้างกำไรเพิ่มหรือว่าอาจจะมีการลงทุนในอดีตซึ่งอาจจะลงทุนไว้แล้ววันนี้สามารถสร้างกำไรได้เราก็มีการขายมีการลดสัดส่วนการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยรวมๆกันแล้วนะครับก็เกิดกระแสเงินสดทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านแล้วก็มีกำไรที่ผ่านมา ห้าพัน ก็ทำต่อนะครับปีหน้าก็ตั้งเป้าไว้อีกประมาณแสนล้านนะครับกระแสเงินสด
สำหรับผลลัพธ์ปีนี้ AXIS ตั้งเป้าเพิ่ม EBITDA สองร้อย ล้านบาท ซึ่งในช่วง เก้า เดือนทำได้แล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท และตั้งเป้าขยายมูลค่าทางดิจิทัล ไปสู่ระดับ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทต่อปี ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง